สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน เช้านี้ยายสมกะล้างรถ มันแม่นลูกปลาหรือลูกหยัง ล้างรถแล้วแล้วก็สิมาสูบลม สูบลมรถพี่น้อง รถคันเก่าแต่ว่า สูบลมไว้ก่อนเอามาล้าง เอามาล้างปัดขี้ฝุ่นออก ล้างบ่หล่อนคือร้านเฮ็ดดอก โอ้ย เข้าขี้เมียงเบิดละพุ่น ส้มหวานคาแค ล้างเอาเองตัวพี่น้อง ประหยัดค่าก๋วยเตี๋ยว เนาะ เดี๋ยวนี้อิหยังก็แพงไปเบิด อะไรที่พอทำได้เราก็ทำเอาเนาะ <coughs> ล้างแล้วก็สูบอีกพร้อม ยางแบน มันก็ขี่ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันอั่น มันกระตุกแหม รถมันหลายปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดพู้นน่ะ อันนี้ก็หกแปดละ ห้าเจ็ด สิบปี สิบเอ็ดปี เดือนกรกฎาจะค่อยสิเต็มสิบเอ็ดปีเนาะ สูบลมไว้ก่อน สูบอันนี้สูบดีดีได้สั่งมาร้อยห้าสิบบาท มีแนววัดอันนี้พร้อม ฮะ เสียงลมมันออกวื้อๆจากไส ฮะ เสียงลมออก สูบแล้วก็สิลองสตาร์ทเครื่องเบิ่งว่ามันติดบ่เนาะ เพราะว่าจอดโดน จอดนานแล้ว สูบทางพี่ก่อน สูบล้อพุ่นก่อนพี่น้อง เออ สูบล้อทางนั้น <coughs> ล้อหน้าก็แบนคือกัน อันไหนพอประหยัดได้เราก็ประหยัดนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวนี้คาแคร์ล้างรถเพิ่นก็ขึ้นราคากันเบิดแล้ว รถเก๋งตะกี้ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวนี้เกือบสองร้อยละ ร้อยแปดสิบ คันบ่ว่าสองร้อย เราก็ล้างเองแล้วเราก็สูบเองดีกว่าเนาะ ได้ค่าก๋วยเตี๋ยวอยู่เด้นี่ สองสามพุ่นเด้อ อุ้ย เออ แม่นละ ได้สองชาม ชามละสี่สิบบาท เอาแก่นแก่น แก่นหลายมันสิแถลบ ยี่สิบก็พอ โอ้ยโยโยลมลม ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีเดี๋ยวจะลองติด ติดเครื่องเบิงเนาะ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทได้สั่งมาพี่น้องสูบดีดี เนี่ย สั่งจากแอป เนี่ยใช้ดีนะทุกคน ใช้คุ้มมากเลยมันมีอัน มันมีไอ้นี่วัด มันมีไอ้นี่วัดน้ำ วัดปริมาณ เดี๋ยวลอง จะลองติดเครื่องเบิ่งก่อนเด้อ ว่ามันจะติดไหมเนาะ ลองติดเครื่องดูก่อน ล้างแล้วเรียบร้อย หึ ติดบ่เนาะ ติดอยู่พี่น้องติดอยู่ติดอยู่ <coughs> ติดอยู่จ้ะเดี๋ยวสิลองขี่เบิ่งก่อน เดี๋ยวจะลองขี่ดูนะจ๊ะ หันกล้องไปทางบน สิลองขี่เบิ่ง <laughs> ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ จะลองขี่ดูก่อนเด้อ ดับเครื่องก่อน อืด สิลองขี่เบิ่งก่อนว่ามันสิกระตุกบ่ <coughs> ก็ขี่ได้อยู่นะทุกคน โอ้ โอ๊ย สิมาแล่นนำกูเฮ็ดหยังนี่ ก็โออยู่นะ ก็ขี่ได้อยู่ ก็ขี่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันขี่ได้อยู่จ้า แต่ว่ามันจะกระตุกนิดหน่อยเนาะ มันก็สิกระตุกนิดหน่อย โอ้ย จักนาทีละข่อย ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปหากินข้าวอาบน้ำก่อนบัดทีนี้ มันขี่ได้อยู่จ้ารถนั่น แต่ว่ามันสิกระตุกนิดหน่อย บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปค่ะ